สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า The Best Place to Work ออฟฟิศที่ใช่สำหรับทำงาน สถานที่ทำงานในฝันของทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนคงมีสถานที่ทำงานในฝันที่แตกต่างกัน บางคนสถานที่ทำงานคือทุ่งกว้าง ป่าเขาลำเนาไพรเก็บเห็ด เก็บผลไม้ป่าปลูกป่า สถานที่ทำงานของบางคนอาจจะเป็นห้องกระจกติดแอร์เย็นฉ่ำอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณรอน ฟรีดแมน นักจิตวิทยาสังคม ผู้สนใจศึกษาแรงจูงใจของมนุษย์และพฤติกรรมองค์การ ตอบโจทย์ท้าทายเรื่องศาสตร์และศิลป์แห่งการสร้างที่ทำงานชั้นยอดในโลกยุคใหม่ ผ่านข้อค้นพบล่าสุดจากงานวิจัยด้านประสาทวิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์พฤติกรรม การบริหารจัดการ ความคิดสร้างสรรค์ ร่วมด้วยกลเม็ดเคล็ดลับจากบริษัทชั้นนำ เช่น Google Amazon และ Starbucks ค่ะ สำหรับเนื้อหาจากตอนนี้นะคะ มิ้นจะนำเนื้อหาบางส่วนมาจากบทความถอดรหัสสุดยอด The Best Place to Work ที่น่าทำงานในโลกยุคใหม่จากเว็บ mgronline.com ค่ะ ขอยกตัวอย่างสถานที่ที่น่าทำงานจากในมุมมองของคุณณัฐยาบุญภักดีนะคะ ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวสสส คือเขาเห็นว่าสถานที่ทำงานควรเป็นสถานที่ซึ่งเกื้อกูลความสุข ทั้งทางกายและทางใจ เป็นสถานที่ซึ่งเกื้อกูลสุขภาวะหรือความเป็นอยู่ที่ดี ดังนั้นนะคะ นอกจากการจัดสรรพื้นที่และบรรยากาศให้เหมาะสมแล้ว กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่ากิจกรรมทางกาย เช่น การออกกำลังกาย การเดิน สิ่งนี้สามารถช่วยสลายความเครียดได้นะคะ ช่วยจัดระเบียบความคิด ช่วยทำให้สมองตื่นตัว หรือเจริญเติบโตได้ดีขึ้น และที่สำคัญในเรื่องของกิจกรรมทางกาย ถ้าเราสามารถที่จะออกแบบวิธีการหรือสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ช่วยสร้างแรงจูงใจให้คนเคลื่อนไหวกันมากขึ้น ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของสุขภาพจิตได้อีกด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่สุขภาพกายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และยังช่วยในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ มีความจำที่ดีมากขึ้น โดยรวมแล้วสรุปได้ว่าเราจะได้ทั้งเรื่องสุขภาพกาย ใจ และสมองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เมื่อเอ่ยถึง The Best Place to Work เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เอ่ยถึงออฟฟิศของ DTAC เพราะว่านับเป็นบริษัทแรกๆในเมืองไทยก็ว่าได้ ที่ใส่ใจและสร้างสรรค์ Smart Office ซึ่งทำให้ที่ทำงานกลายเป็นที่ที่น่าทำงานค่ะ คุณนาฤดีอาจหารวงศ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือว่า DTAC กล่าวว่าสำหรับ DTAC แล้วนะคะ หัวใจสำคัญคือต้องการให้พนักงานทุกคน ซึ่งได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ DTAC รู้สึกแฮปปี้ในเวลาที่อยู่ออฟฟิศในเวลาทำงาน หรือแม้กระทั่งนอกเวลางาน ดูแลทั้งพนักงานและรวมไปถึงบุตรของพนักงานค่ะ บริษัท DTAC นะคะได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง เพราะว่าพนักงานของ DTAC เนี่ยใช้เวลาอยู่ในออฟฟิศประมาณ 10 ชั่วโมง หรือว่ามากกว่านั้น อาจจะใช้เวลามากกว่าอยู่ที่บ้าน ทาง DTAC เนี่ยเขาจึงมีทุกอย่างตั้งแต่ที่ที่ทำงานที่ดี ห้องประชุมที่มีประสิทธิภาพ มียิมที่อยู่ในออฟฟิศอีกด้วย ในเวลาเลิกงานนะคะ พนักงานก็สามารถเข้าไปใช้ได้ มีห้องโยคะ ห้องดนตรี และห้องสำหรับเด็กเป็นต้นค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับพนักงานที่เป็นผู้หญิง ซึ่งสามารถสร้างครอบครัวมีบุตรคลอดลูก DTAC เนี่ยก็ให้สิทธิสามารถลาคลอดได้ 6 เดือน โดยได้รับเงินเดือนครบทุกเดือนค่ะ สิ่งที่ DTAC ให้ความสำคัญนะคะ ก็คือการมีครอบครัวที่มีคุณภาพ พร้อมการทำงานอย่างมีความสุขภายในองค์กร ในเรื่องการเอาใจใส่พนักงาน มีความไว้วางใจ เมื่อพนักงานได้รับการไว้วางใจให้มีอิสระในการทำงานเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบที่ต้องทำตามความไว้ใจและความคาดหวังของบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกเหนือไปจากการจัดสรรพื้นที่และสร้างบรรยากาศนะคะ อีกสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันในการที่จะผลักดันให้เกิด the best place to work ที่ทรงประสิทธิภาพก็คือเรื่องของคนหรือว่าพนักงานค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่บริษัทศรีจันทร์สหโอสถมุ่งเน้นเป็นลำดับต้นๆค่ะ คุณรวิทย์ หาญอุตสาหะ CEO บริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัด กล่าวว่าการคัดเลือกคนเข้าทำงานเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ค่ะ และบริษัทศรีจันทร์ก็มีทั้งการทดสอบประสิทธิภาพในการทำงาน ตลอดจนลักษณะนิสัยของพนักงานค่ะ คุณรวิทย์นะคะได้กล่าวว่าการสื่อสารก็เป็นสิ่งสำคัญ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องงาน แต่จะมีปัญหาถึงเรื่องคนที่ทำงานด้วย การบริหารจัดการในเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมาก นอกจากนั้นทางบริษัทได้มีนโยบายที่อยากทำแต่อาจต้องรอการเสนอ คือการไม่ต้องมีวันลา ความหมายก็คือคุณจะไปไหนก็ได้ กี่วันก็ได้ แต่ต้องจัดการงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ โดยไม่ให้มีผลกระทบกับเรื่องงาน และมีเรื่องของการประเมินผลพนักงานภายในบริษัทด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ The Best Place to Work ที่น่าทำงานในโลกยุคใหม่ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย